Skill Q skill E ครับผมปั่นยาวๆมาเด้มาเด้อุ้ยเราปั่นแรงแล้วนะเฮ้ยมันเปิดตีว่ะใจเย็นใจเย็นเราไม่มี ulti แล้วเนี่ยไม่มีก็ไม่มีครับไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ก็ได้มาดิเข้ามาเข้ามาเข้ามาอีกทีเออ ฮะไรเว่นนี่ไงกูว่าแล้วอีลิทมาลงโกคุณได้แล้วปั่นถอยก่อนปั่นแบบถอยๆเฮ้ยไรเว่นโอ้ดูเลือด ulti อ้าวไม่ตายเฮ้ย jungle เราแดน่ามาฮะช่วยหน่อยแดน่าเอามัน skill Q skill Q เออปั่นเรามาช่วยแล้วเพื่อนมาเด้มาเด้บอกเลยว่าเราโคตรแรงครับเอาไปไหนแล้ววะเอาอยู่นี่ skill เออเอาเลยก็ได้ไอ ADC มึงหลงแล้วล่ะมึงลงไม่ได้เหรอเพื่อน ulti สวยงามมึงลงไปข้างล่างไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้เออมานี่กาลิโออีกแล้วเหรอกาลิโอต้องเจอกับผม skill Q เอออ้าวไม่ได้ไม่เป็นไรอ้าววันนี้ไลเว่เจอกันอีกแล้ววันนี้ผมยังไม่ลืมนะที่คุณ first blood ผมอ่ะเออโดนไล่คิวเลยฮะเพราะว่าบางอาจมา first blood คนอย่างผม carry มันอยู่ไหนเราจะเลย carry มันโอ้สวย skill E นั่นแหละโอ้โหรวบสองครับผมเมื่อกี้โยเน่ ulti อย่างโหดรวบได้หมดเลยนะฮะ ulti สวยงาม
Skill Q มานี่ carry ulti อ้าวไม่ตาย โอ้ยตายเองซะงั้นโอ้เราตายเองซะงั้นฮะแต่ไม่เป็นไรน่าจะจบแล้วล่ะโอเค วันนี้ก็มาเล่น Garen สาย damage IE critical ไว้เท่านี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ